สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรา มารีวิว เส้นทาง เลี่ยงเมือง จังหวัดอำนาจเจริญนะครับตามที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ เส้นทางสายนี้นะครับ แอดมินเคยเสนอ ให้ท่านผู้ชม ได้ทราบความคืบหน้าไปแล้ว 5 ตอนแล้วครับ วันนี้เราเสนอเป็นตอนที่ 6 นะครับ ว่าสภาพความคืบหน้าการก่อสร้างเป็นอย่างไรนะครับ โดย ความเดิมนะครับ เท้าความเดิมก็คือเมื่อก่อนนี้มันเป็นทาง2เลนนะครับ2เลนไปกลับก็เป็น4เลน แต่การจอด หรือว่าสภาพจราจรมันติดขัดนะครับตามที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็มีการขยายช่องจราจร เพิ่มอีก เป็น1ช่องรวมเป็นไปกับ 6 ช่องจราจรนะครับ ตามที่เราเห็นอยู่ขณะนี้นะครับ วันนี้เราก็ไม่ขอลงรายละเอียดนะครับแล้วก็ดู ภาพรวมไปพร้อมๆกันนะครับ คือที่เราถ่ายทำมาเมื่อกี้นี้ก็มาจาก ตอน ทิศเหนือของตัวจังหวัดนะครับ คือเส้นทางหมายเลข212นะครับแยก และก็ เป็นวงแหวนมาทางทิศตะวันออกนะครับ แล้วก็จะมาตัด กับถนนหมายเลข202สี่แยกที่จะไป ทางอำเภอ เขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สภาพการก่อสร้างตามที่เราเห็นอยู่ขณะนี้นะครับก็จะมีการขยาย เทคอนกรีต เป็น3ช่องจราจรแล้วครับ แล้วก็มีการเพิ่มฟุตบาท ให้มันคงสภาพเหมือนเดิมนะครับ ความคืบหน้าการก่อสร้าง ถ้าเสร็จก็ถือว่า เพิ่มความสะดวกสบายให้กับพี่น้อง ที่ใช้เส้นทางเส้นนี้นะครับขณะนี้เราก็มาถึงแยก ถนนหมายเลข202ซ้ายมือก็จะไปที่ อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะครับขวามือก็จะไป เข้าไปในตัวเมือง อำนาจเจริญนะครับตรงไปก็จะไปที่ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ หน่วยงานที่แอดมินเคยรายงานให้ท่านผู้ชมได้ทราบแล้วครับคือหน่วยงานที่ก่อสร้าง หรือรับผิดชอบคือเขาเรียกว่าเจ้าของงานนะครับก็คือ ทางหลวงชนบทนะครับ รายละเอียดหรือข้อมูลต่างๆแอดมินก็ลงให้เป็นตั้งแต่ตอนที่1แล้วครับ แต่วันนี้เราก็ขอดูภาพรวมๆไปก่อนนะครับ ท่านผู้ชมหรือแฟนคลับ ท่านใดที่ต้องการทราบรายละเอียดก็คอมเมนต์มาข้างล่างนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะ ลงรายละเอียด ให้ทราบครับ เราเสนอให้ท่านผู้ชมหรือแฟนคลับได้ทราบแล้วนะครับตั้งแต่ตอนที่5ก็ประมาณวันที่24 กรกฎาคม นะครับก็ผ่านมาแล้วเกือบ2 เดือนนะครับ2 เดือนกว่าๆนะครับ ขณะนี้ก็เดือนกันยายนแล้วครับ สภาพการก่อสร้างหรือความคืบหน้า แฟนคลับก็ดูไปด้วยกันนะครับ แต่ความรู้สึกของแอดมินก็ถือว่า สภาพถนนนะครับก็กว้างขึ้น สภาพปัญหาคราวก่อนสภาพเดิมๆที่เรายังไม่มีการขยาย ช่องจราจรเป็น3ช่องนะครับ ก็สภาพก็คือ เลนซ้ายสุดก็จะเป็นลานเป็นที่จอดรถของเจ้าของ บ้านนะครับที่ริมถนนก็จะวิ่งได้ช่องเดียว แต่ถ้าเกิดว่ากรณีที่มีรถอุบัติเหตุหรือว่ารถ ที่ขับช้า ก็จะทำให้รถคันที่วิ่งตามหลัง ก็ช้าไปด้วยนะครับ ก็เป็นปัญหาลักษณะนี้นะครับ ที่ประสบมาก็ถือว่าเป็น นิมิตหมายอันดีนะครับ ที่หน่วยงานรับผิดชอบเขา เล็งเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ระยะทาง ก็อยู่ที่ประมาณ 6 กิโลเมตรนะครับ จากบายพาส จากจุดเริ่มต้นขณะนี้ก็จะมาสิ้นสุดโครงการแล้วก็คือ มาบรรจบกับแยก ทางหลวงหมายเลข 212 แต่จุดนี้จะเป็นจุด ใต้ตัวจังหวัดนะครับ หรือตัวในเมืองนะครับ ก็จะมาบรรจบทางหลวงหมายเลข 212 เหมือนเดิมนะครับ แต่เขาเรียกว่าอ้อมตัวอำเภอ เมือง เขาเรียกว่าอ้อมตัว จังหวัดนะครับ คือจะไม่เข้าในตัวเมือง ขณะนี้เราก็มา วิ่งในทางตรง ของถนนหมายเลข 212 ที่จะมุ่งหน้าไป อุบลราชธานีแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ความคืบหน้าในการก่อสร้างทาง เลี่ยงเมืองนะครับ ของจังหวัดอำนาจเจริญ ก็ สุดท้ายแล้วนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ แอดมินก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ